ห้า ข้อควรระวังในหน้าฝนสำหรับสูงวัย ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามสูงวัยใจแซ่บให้ด้วยค่ะ หนึ่ง โรคติดต่อในช่วงหน้าฝน ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ หลอดลมอักเสบ และที่สำคัญเราควรจะหลีกเลี่ยงจากการที่อยู่ในที่อากาศไม่ถ่ายเท และอยู่ห่างจากผู้ที่มีอาการป่วยค่ะ สอง อุบัติเหตุจราจรก่อนออกจากบ้านทุกครั้งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ และควรจะเตรียมสภาพรถให้พร้อมในการเดินทาง สาม อันตรายจากไฟดูดและไฟช็อต ขณะที่ตัวเปียกห้ามสัมผัสปลั๊กไฟโดยเด็ดขาด และที่สำคัญให้เช็คสายไฟฟ้า และติดตั้งเครื่องตัดไฟฟ้าลงใต้ดินให้เรียบร้อย สี่ อันตรายจากสัตว์มีพิษ หลีกเลี่ยงการเดินในที่รกๆ หรือถ้าจำเป็นให้ใส่รองเท้าที่หุ้มข้อเท้า สวมเสื้อแขนยาว และกางเกงขายาวให้มิดชิดก่อนค่ะ ห้า อันตรายจากฟ้าผ่า ให้หาที่ปลอดภัยหลบ และเลี่ยงจากการอยู่ใต้ต้นไม้ หรือว่าถ้าหาที่หลบไม่ได้ ให้หมอบตัวอยู่ที่ต่ำที่สุด และไม่ควรจะสัมผัสสื่อนำไฟฟ้าทุกชนิด เช่น เงิน ทอง นาค และที่สำคัญนะคะ ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือขณะมีฝนฟ้าคะนองเด็ดขาดค่ะ รู้ข้อควรระวังกันไปแล้ว สูงวัยเวลาไปทำกิจกรรมช่วงหน้าฝนต้องระวังเป็นพิเศษ แล้วรอบหน้านะคะ จะรวบรวมข้อมูลดีๆ มาฝากชาวสูงวัยกันอีก หรือว่าถ้าสูงวัยอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันได้เลยค่ะ